สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับโลกของยนตรกรรมสุดเร้าใจ ทั้งรีวิวรถใหม่รถหรูและเทคโนโลยีแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะสายลุยจากแดนปลาดิบที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Nissan Navara ปี สองพันยี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้ทรงพลังขึ้น ฉลาดขึ้นและพร้อมรับมือกับทุกเส้นทางมากกว่าเดิม Nissan Navara สองพันยี่สิบเจ็ด ถูกออกแบบใหม่หมดทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกมาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันแข็งแกร่งแต่ยังคงความหรูหราในแบบฉบับของนิสสันด้านหน้ามีการปรับกระจังหน้าแบบ V-Motion ขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน กันชนหน้าได้รับการออกแบบให้ดูบึกบึนขึ้นพร้อมช่องดักลมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อน และล้ออัลลอยขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเพิ่มความเท่และมั่นใจในทุกการขับเคลื่อน เส้นสายด้านข้างถูกปรับให้ดูทันสมัยขึ้นและมีความโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิม ด้านท้ายมาพร้อมไฟเลดทรงใหม่และฝากระบะที่เปิดได้ง่ายขึ้นด้วยระบบช่วยผ่อนแรง ภายในห้องโดยสารของ Navara สองพันยี่สิบเจ็ด ยังคงเอกลักษณ์ของนิสสันที่เน้นความสะดวกสบายและความหรูหราในทุกจุด การตกแต่งภายในใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังนุ่มพร้อมระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้า หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงคมชัด นอกจากนี้ยังมีจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้ว และระบบชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกให้กับการใช้งานในทุกวัน ภายในยังมีพื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ Nissan Navara สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ สองจุดห้า ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดให้อัตราทดที่นุ่มนวลและตอบสนองทันใจ มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดา โหมดโคลน หรือโหมดหินทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ ช่วงล่างของ Navara รุ่นนี้ได้รับการพัฒนาใหม่ใช้ระบบกันสะเทือนหลังแบบคอยสปริงที่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและเกาะถนนดีขึ้นโดยไม่เสียสมรรถนะในการบรรทุก ระบบเบรกและระบบควบคุมการทรงตัวถูกปรับปรุงให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น พร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้การขับ Navara รุ่นนี้ทั้งสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ด้านเทคโนโลยี Navara สองพันยี่สิบเจ็ด ยังมาพร้อมระบบ Nissan Intelligent Mobility ที่รวบรวมเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงไว้มากมาย เช่นระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบตรวจสอบมุมอับสายตานอกจากนี้ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ช่วยให้รถทันสมัยอยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการบ่อย ในส่วนของราคา Nissan Navara สองพันยี่สิบเจ็ด คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจแตะถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ในรุ่นสูงสุดที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มา Nissan Navara สองพันยี่สิบเจ็ด คือกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่ต้องการรถใช้งานจริงจัง และคนที่ชื่นชอบการเดินทางผจญภัยบนเส้นทางออฟโรด อย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ